กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการครับตอนนี้เมื่อสักครู่นี้เรารีบไปพักเพราะว่าสินค้าที่ช่วงโฆษณาเมื่อสักครู่นี้มันน่าสนใจมาก
ครับ ครับ
แต่ว่าตอนนี้เราก็กลับมาสู่ในเรื่องของสมาชิกเมื่อสักครู่นี้เป็นบัตร 100 บาท
100 บาทนะต่อเดือน
ต่อเดือน
พี่น้องชำระ6เดือนเป็นขั้นต่ำ
ครับ
นะครับก็ชำระ600บาทพี่น้องก็ได้เป็นสมาชิก White Shop และ White Channel แล้วนะครับ
ครับผม
มันมีสิทธิประโยชน์อีกสำหรับพี่น้องที่เป็นสมาชิกลำดับที่2 500บาท
ครับ 500 บาทนี้ได้อะไรเพิ่มเติมครับอะไรที่เป็นพิเศษใช่ไหมครับ
ต่อเดือน นะครับ นอกจากที่จะได้เป็นมีบัตรสมาชิก White Card นะฮะมีส่วนลดจากร้านค้าร่วมรายการนะครับ
ครับ
ยังได้รับนิตยสารนะร่มเงาอิสลามนะครับตลอดอายุสมาชิก
โอ้
นะครับ
ครับ
และจะมีซีดีนะฮะรายการยอดนิยมของ White Channel
ครับ
ส่งให้พี่น้องเป็นรายเดือนนะครับ
ครับ
ก็จะมีเช่นที่ส่งไปแล้วนี่จะมีรายการดอกไม้อิสลาม
ครับ
นะครับมีรายการของถามตอบนะครับโดยอาจารย์มุริดนะครับหลายๆรายการที่น่าสนใจมากพี่น้องเอาไปฟังในรถนี่ก็ยังได้ฟังในรถฟังในบ้านก็ได้ความรู้ละนะฮะเรื่องของศาสนา
ครับ นี่ผมว่าคุ้มมากเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างใต้ร่มเงาอิสลามเนี่ยทั้งปีก็400กว่าบาทแล้ว
ถูกต้อง ครับผม
420 บาทแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ซีดีเหล่านี้เนี่ย ต่อหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งหนึ่งแผ่นหรือหนึ่งเรื่องนะครับหนึ่งเรื่องเนี่ย ก็150 บาทแล้ว
คือราคาเนี่ยนะเมื่อเปรียบเทียบกับความรู้ที่เราจะได้เนี่ยมันนิดเดียวเองราคาที่มันเสียไปนะ
มีอะไรตั้งหลายอย่าง ครับ ใช่
ผมว่าเราได้ความรู้เรื่องศาสนาเพิ่มขึ้นเรื่องนึงเนี่ยบางทีนั่งยิ้มไปทั้งวันแหละ
ใช่จะมี500 บาทแล้วก็ต่อไปเป็นราคา
ครับ 1,000 บาท
1,000 บาทครับ
นะฮะเพิ่มเติมเลย 1,000 บาทรับสิทธิการเป็นสมาชิกสหกรณ์อามานะห์
อ่าครับ
นะครับผม เมื่อเป็นสมาชิกไว้ชนะครบ6เดือน
ครับ
นะฮะ 1,000 บาทนะครับจ่ายครบ6เดือนเมื่อไหร่มีสิทธิเป็นสมาชิกสหกรณ์อามานะห์ทันทีนะครับแล้วก็รับสวัสดิการในการยืมเงินโดยปราศจากดอกเบี้ย
ครับ ครับ
นะฮะรับสิทธิในการซื้อของเงินผ่อน
ครับ
นะจากสหกรณ์อามานะห์ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็กรณีเจ็บป่วยกรณีฉุกเฉินการศึกษาแม้กระทั่งนิกะห์นะครับนิกะห์ง่ายๆนะฮะ
นี่ก็ง่ายๆ เพราะว่าอันนี้ก็ช่วยกันสนับสนุนความคิดดีๆแบบนี้เอาเป็นว่าจริงๆไม่ว่าจะเป็นรายเดือน100
ครับ
บาทหรือรายเดือน500หรือ 1,000 บาทเนี่ยบางครั้งเนี่ยพี่ตั้มเชื่อไหมครับเราไปดื่มกาแฟไปกินข้าวเดือนหนึ่งก็
500 หมดไปแล้ว
หมดไปแล้ว500ใช่ไหมครับฉะนั้นทุกบาททุกสตางค์ตรงนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่นำมาสนับสนุนนะครับในรายการ
ใช่
White Channel ทั้งหมดเลย
ครับ
ถูกไหมครับเอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
ได้ขอนิดนึงนะจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หน่อยนะฮะสำหรับผู้ที่ต้องการจะเป็นสมาชิกนะครับติดต่อคุณบาซิสปิ่นทองนะฮะ
นี่อีกยังมีอีกครับ ครับ ครับ
0850590260 นะครับหรือว่าอีเมลนะครับ info.whitechannel@gmail.com นะครับติดต่อมาได้เลยนะสำหรับพี่น้องที่ต้องการเป็นสมาชิก White Channel
ครับผมเอาละคราวนี้เรามาดูผลิตภัณฑ์ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่าที่ตั้งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ที่นั่งอยู่ตรงนี้
นะครับ เข้าเรื่องเลย ครับ
<laughs> ที่ตั้งอยู่นี้เนี่ยผมรู้เลยว่าวันนี้เนี่ยฮาบาตุซาดาเนี่ยเป็น product ที่เรียกว่า best seller มาก
ถูกต้องเลย
ขายดีสุดๆนะครับแต่หลายท่านอาจจะใช้ บางชิ้นแต่ถ้าสมมุติถ้า
ยังไม่เข้าใจในวิธีการใช้
ใช่ครับเดี๋ยวรายละเอียดในเรื่องของการใช้เนี่ยเดี๋ยวต่อไปจะมีการ
นำเสนออย่างนี้
ครับ
คุณฟริดทุกวันจันทร์เนี่ยนะฮะเนื่องจากเราเปิดเป็นรายการสด
ครับ
เราก็อยากให้พี่น้องเนี่ยโทรเข้ามาสอบถามเนี่ยผมมีหนังสือ
อืมครับ
นะซึ่งหนังสือเนี่ยหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของฮาบะตุซอดะห์ซึ่งต่างประเทศเนี่ยเขาใช้กันนะครับมีอยู่ประมาณ 3-4 เล่มที่ผมสั่งเข้ามานะฮะซึ่ง ถ้าพี่น้องโทรเข้ามาสอบถามหรือแม้กระทั่งไม่ถามเนี่ยเราอาจจะพูดถึงอธิบายว่าโอเค ทางต่างประเทศเขาใช้กันยังไง
ครับ
หรือโบราณเนี่ยเขาใช้กันยังไงเป็นเรื่องของสมุนไพรผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ เบาหวาน
ครับ
เขาบอกว่าใช้ฮับบะตุซอดะห์นะอัตราส่วนคงยังไม่ต้องพูดถึงฮับบะตุซอดะห์ผสมกับรากผักชีจริงเขาใช้ราก
อืม
พืชชนิดหนึ่งนะซึ่งในเมืองไทยยังไม่มี
ครับ
นะครับแล้วก็เอามาผสมกับเปลือกของ ทับทิม
ครับ
เนี่ยเอามา ผสมรวมกันแล้วก็ทานนะก็เป็นยาสมัยโบราณเป็นสูตรแพทย์แผนโบราณของสมัยนั้น
แน่นอนเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยนะครับสูตรต่างๆแบบนี้เนี่ยเราก็จะมีขึ้นหน้าจอให้ดูด้วยว่าควรจะกินยังไงแล้วคุณก็จดไว้นะครับแต่คราวนี้เราเริ่มต้นตัวนี้ก่อนดีกว่าที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือ
เข้ามาดู ใช่ ครับ
สบู่
สบู่
ครับอันนี้สีดำนี้ผสมจากอะไรครับ
นี่ก็คือฮับบะตุซอดาเลยฮะที่เป็นตัวโคลนของมันเลย
ครับ อ๋อ
นะครับตัวนี้เนี่ยถือว่ามีประสิทธิภาพสูงมากๆนะฮะ
ครับ
เอามาใช้เนี่ยในการบำรุงผิวหน้าเนี่ยเหมือนคราวก่อนที่ผมพูดถึงนะแล้วก็มีคนชอบมากๆนะฮะ
ครับ
ผมขอแนะนำแบบนี้
ครับ
ฮับบะตุซอดาเนี่ย นี่คือตัวน้ำมันของฮับบะตุซอดาซึ่งเราสามารถเอามา
ครับ
apply ใช้ได้ในทุกๆ Product
ทุก product ทุกผลิตภัณฑ์ครับ
ครับ ฮับบะตุซอดาเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลเลยว่า
ครับ
หลายๆที่นะฮะโดยเฉพาะในใบนี้เนี่ยเขาจะพูดถึงแหล่ง ที่มาที่เริ่มมีการใช้ฮับบะตุซอดากันนะเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าน้ำมันฮับบะตุซอดาเนี่ย
ครับ
ถูกค้นพบในสุสานของตุตันคาเมนนะครับเป็นที่รู้จักกันเลยว่าพระนางคลีโอพัตราสมัยนั้นดังๆ
ครับ
นะใช้น้ำมันฮับบะตุซอดาเนี่ยในการดูแลสุขภาพ
ครับ
นะฮะ แล้วก็ มีนักวิชาการนะมีชาวกรีก มี เขาเรียกชื่อว่าฮิปโปเครติสนะครับซึ่งเป็นเขาเรียกบิดาการแพทย์สมัยใหม่
ครับ
นะก็ใช้ฮับตุซอดาเนี่ยมารักษาโรคต่างๆเพราะฉะนั้นฮับตุซอดาเนี่ยเป็นที่รู้จักกันมานานแล้ว
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่า ในเอเชียหรือในเมืองไทยโดยเฉพาะในเมืองไทยเนี่ยยังไม่เป็นที่แพร่หลาย
ครับ
นะฮะพี่น้องก็จะเห็นนะฮะสรรพคุณต่างๆเนี่ย แล้วก็เป็น product ต่างๆเนี่ยนำมาเสนอให้พี่น้องได้ดูกัน
นะครับเห็นชัดไหมครับเนี่ยนะครับจริงๆแล้วแบบนี้แบบแคปซูลคนที่ชอบทานอะไรง่ายๆก็ทานแบบนี้ไป
นะครับ ถูกต้อง
นะครับแล้วก็แต่ถ้าสมมุติแบบเข้มข้นเนี่ยเป็นตัวนี้เลยครับคนที่อาจจะช่วงแรกๆอาจจะทานลำบากนิดนึงแต่บอกได้เลยว่าทานไปแล้วเนี่ย แบบชินเลยแล้วจะบอกว่าความเข้มข้นมันเยอะมาก
ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับอันนี้ผมก็ทานนะครับแบบ work มากแล้วก็ดีมากเลย
คนที่อ่อนเพลียอยากจะพักผ่อนเนี่ยทานเลย
ครับ
นะฮะทานแล้วก็จะได้บำรุงสุขภาพไปในตัว
รวมถึงน้ำมันอันนี้ก็จะเป็น
ตัวเดียวกันเลยกับอันนี้เลย
อ๋อ
นะฮะ
ก็คือพูดง่ายๆถ้าทานแบบนี้ไม่ได้ก็มาทานแบบแคปซูลมีให้เลือก2แบบหรืออยากจะทานทั้ง2อย่างเลยไม่ว่ากันนะครับ
ครับ การที่ทานฮะบะตุสซอดาแบบน้ำมันเนี่ยมันจะเป็นดีท็อกซ์ในตัว
ครับ
มันจะชำระเลยนะครับเมือกมันตั้งแต่คอลงไปเลยลำไส้กระเพาะอาหาร
อ๋อ อุ้ยอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคอเราเจ็บหรือเรารู้สึกมีการระคายคอก็
ครับ
ใช้ได้แล้วก็ตัวนี้แหละครับตัวนี้
ตัวนี้เนี่ย product น้องใหม่
ครับ
นะเขาเรียกบารากัสไซตูนนะครับตัวนี้ขายดิบขาย่ดีนะปัจจุบันนะฮะ
นี น้องใหม่น้องใหม่ต้องเอาใกล้ๆเลยครับ นี่นะครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่เลยจำหน้าอย่างนี้ไว้เลย
ครับมีพี่น้องโทรมาถามเรื่องสรรพคุณของบารากัสไซตูนเนี่ยหลายคนนะฮะ
ครับ ครับ
ก็จะเพิ่มสรรพคุณในเรื่องของ โรคในช่องท้องนะฮะเรื่องของกรดไหลย้อน
อ๋อ
นะครับเรื่องของกระเพาะอาหาร
ครับ
แล้วก็เสริมแคลเซียมในกระดูก
โอ้ยตอนนี้
อันนี้คือสรรพคุณที่เพิ่มขึ้น
ผมว่า work มากเลยดีมากเลยนะครับใครที่เป็น กรดไหลย้อนตอนนี้คนเป็นกันเยอะมากนะครับใช่ครับเอาเป็นว่าเซตนี้นะครับเป็นเซตสมุนไพรในเรื่องของฮาวาตุซาดาแล้วก็รวมถึงน้ำมันตัวใหม่ล่าสุดคือ
โรคฮิต บารากัสไซตูน
บารากัสไซตูนนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปคราวหน้าเนี่ยเราจะค่อยๆลงรายละเอียด
เจาะทีละตัวเลยแต่ว่าเหลือเวลาอีกนิดเดียวเดี๋ยวจะไม่ทันเราจะพูดถึง Product ที่ตั้งอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
เดี๋ยว เบรกหน้าเดี๋ยวเบรกหน้าเราได้เจอกันนะครับเจอกันในช่วงต่อไปครับ